ตอนเช้าเราก็มาพบกับน้องคนมงคลเหมือนเดิมนะคะ <coughs> ตอนนี้คุณตาก็ยังไม่ได้ทำงานน้องก็อยู่ข้างนอกก่อนนะคะ สวัสดีแม่ๆเป็นไงบ้างคะนอนหลับฝันดีไหมคะ รักษาสุขภาพของท่านด้วยนะคะ ขอให้ท่านอย่าได้มีเจ็บป่วยไข้มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืน ทำกิจการใดก็ขอให้ท่านรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ พบกับหนุ่มสุดหล่อเสียงหวานเหมือนเดิมนะคะเช้านี้ สวัสดีก่อนเร็ว อ้าว สวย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 ๆเร็ว สวยสวยๆมงคล ไงลูกทำไง สวยสวยๆเร็ว อ้าวสวัสดี สวัสดี สวัสดี เสียง เสียง ผู้สาวของมงคลนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ผู้สาว อยู่ใกล้ๆน้องมงคลนะคะ ไม่ค่ะหวัดดี นี่ก็ ตอนเช้านะคะ อากาศก็แดดร้อนมากเลยเช้านี้ แดดกำลังจ้าเลยนะคะ อ้าวสวัสดียัง สวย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 ๆเร็ว เสียงด้วย เสียงไปไหน ครับ ครับ สวัสดีครับ แม่แม่ทุกท่านนะครับเช้านี้ พบกับผมหนุ่มหล่อเสียงหวานอีกแล้วนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ต่อด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราก็ยังมีผู้ติดตามน้อยมากเลยนะคะ ฝากแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ กดหนึ่งไลค์ก็หนึ่งแชร์เป็นสะพานบุญให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ น้องก็อยู่ที่เก่าเหมือนเดิมนะคะ ตรงเขาชีจันทร์นะคะ ที่มองใกล้ๆไปที่เห็น ภูเขาสูงๆนั้นก็เป็นพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์นะคะ อยู่ใกล้ๆบริเวณที่น้องอยู่นะคะไปประมาณ เกือบ1 กิโลแต่เรามองไปทางนี้มันก็จะเห็นนะคะ เรามองอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับใกล้ๆอยู่ตรงนี้ แต่พอเราเดิน ขี่รถไปก็ประมาณกิโลหนึ่งนะคะ บริเวณ ช่วงนี้ตอนเช้าก็อากาศแดดร้อนมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็น้องพันละลายนะคะ <coughs> มีคนกำลังกินสับปะรดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คุณยายเอาสับปะรดให้กิน เดี๋ยวสายๆนิดนึง คุณยายจะไปทำงานคุณตาก็จะเอาไปผูกข้างในเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะอยู่โดดเดี่ยวเหมือนเดิมนะคะ ตอนกลางวันก็จะอยู่โดดเดี่ยวในป่านะคะ คุณยายก็จะเป็นเพื่อนไปคุยกับเขาค่ะ ไป นั่งเล่นอยู่ด้วยกันกับเขานะคะ ให้เขาจะได้ไม่มีเพื่อน จะได้ไม่เหงาเป็นเพื่อนเขาค่ะคุณยายจะไปเป็นเพื่อนอยู่กับน้องทรัพย์มงคลในป่าแต่คุณยายก็อยู่ไม่ได้นานนะคะ เพราะยุงมันเยอะมากค่ะในป่าคุณยายก็ต้อง นั่งสักพักหนึ่งเล่นอยู่สักพักหนึ่งกับเขาคุณยายก็ กลับมาอยู่ที่พักนะคะ เพราะในป่ามันยุงเยอะ สวัสดีครับจะหันดากให้อีกแล้วนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็จะสู้ๆต่อไปนะคะ สู้ๆ ขอให้แม่แม่ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่จะออกไปไหนก็ใส่เมสพกเอง พกเจลล้างมือตลอดนะคะ น้องทรัพย์มงคลเริ่มหันดากให้แล้วนะคะ เริ่มหันดากให้แล้ว นี่นี่ มงคล มงคล มงคลครับ มงคล มงคลสุดหล่อเสียงหวานของแม่แม่หันมาทางนี้หน่อยเร็ว ตอนนี้คุณตาอีก อยู่ข้างบ้านก็กำลัง ทำความสะอาดให้น้อง ประกายแก้วอยู่นะคะ เพื่อนๆอยู่ข้าง อ้าว สวยๆ สวัสดีแม่ๆ ก่อน สวัสดีครับ เช้านี้พบกับผมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับ สับปะรดอยู่ในปากไม่มีเสียงเลยนะของคน โบกมือ bye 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 ก่อนเร็ว bye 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 โบกมือ โบกมือ ครับ เดี๋ยวตอนบ่ายพบกับผมใหม่นะครับ สวัสดีครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆ ด้วยนะครับ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ขอบพระคุณมากนะครับ อ้าว อีกครั้งหนึ่งครับ